สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day Trip วันนี้นะครับเจฟฟรีย์อยู่ที่สุขุมวิทซอย 72 นะครับ หรือว่าอ่อนนุชซอย 7 วัดมหาบุตร วัดแม่นาคพระโขนงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อนี้แล้วนะครับ หลายคนก็คงจะนึกถึงหนังไทยสุดคลาสสิกอย่างแม่นาคพระโขนง ซึ่งทำมาแล้วหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับ พูดถึงเรื่องตำนานความรักนะครับของสองคน แต่ว่าคนมาที่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรกันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรัก นอกเหนือจากเรื่องของความรักแล้วนะครับ ที่นี่มีอะไรอีกบ้าง เราต้องเข้าไปดูหน่อยครับ ระหว่างที่เดินเข้ามาในซอยวัดมหาบุตรนะครับก็ได้เห็นชาวบ้านในย่านนี้หลาย ๆ หลังนะครับประกอบอาชีพขายของชำบ้านพวกสังฆทานบ้าง พอเดินเข้ามาใกล้อีกสักนิดนึงนะครับที่หน้าวัดเนี่ยก็จะเห็นร้านดูดวงหลายร้านเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางคนดูไปเพื่อความสบายใจ แต่หากดูแล้วรู้สึกว่าดวงไม่ดีก็ลองไปสะเดาะเคราะห์ดูก็ได้ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับ วัดมหาบุตรเป็นวัดราชที่เก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2305 ในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยพระมหาบุตรวัดเรียบ วัดราชบูรณะ ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมญาติโยมของท่านที่คลองพระโขนงชาวบ้านรู้ข่าวจึงได้นิมนต์ไปอยู่ แล้วก็นำสร้างวัดขึ้น โดยใช้ชื่อว่าวัดมหาบุตรตามชื่อของท่าน และยังเป็นวัดที่มีส่วนเกี่ยวพันกับหนังผีคู่เมืองของไทยเรา อย่างเรื่องแม่นางพระโขนงอีกด้วยนะครับ วิหารหลังนี้เป็นวิหารหลังเล็กๆ ภายในประดิษฐาน หลวงพ่อยิ้ม ลักษณะเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย และพระพุทธรูปอีกหลายองค์ ผมสังเกตเลยนะครับว่าคนที่มากราบไหว้หลวงพ่อยิ้ม มักจะเสี่ยงเซียมซีควบคู่กันไปด้วยเลย และที่นี่นะครับก็คือศาลแม่นาคพระโขนงผมขออนุญาตเรียกว่าศาลย่านาคแล้วกันนะครับ ซึ่งที่นี่คนส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วก็มาขอพรนะครับ ถ้าเกิดว่าพรที่ได้ตามที่ขอเนี่ยเขาจะเอาชุดไทยมาแก้บนสังเกตจากจำนวนของชุดไทยที่นี่แล้วเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ไม่เบาเลยครับ ตำนานแม่นาคพระโขนงหรือว่าแม่นาคเป็นเรื่องราวความรักที่มีความตายมิอาจขวางกั้นระหว่างวิญญาณของแม่นาคผีตายทั้งกลมกับพ่อมากผู้เป็นสามีซึ่งเรื่องราวของแม่นาคนะครับเป็นที่รู้จักกันดีของคนไทยหลายต่อหลายรุ่นเล่าสืบทอดต่อกันมาเชื่อกันว่านะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 หากวิเคราะห์ตำนานรักอมตะที่แม้แต่ความตายก็มิอาจขวางกั้นแสดงถึงความรักแท้ของหญิงไทยซึ่งรักสามีเมื่อมีชีวิตอยู่และเมื่อตายไปก็ยังกลับมาปรากฏร่างทำหน้าที่เป็นภรรยาคุ้มครองสามีลูกทรัพย์สมบัติของครอบครัวในท้ายที่สุดตำนานเรื่องแม่นาคพระโขนงแสดงถึงลักษณะเด่นของคำสอนของศาสนาพุทธคือการหมดสิ้นบาปกรรมก็คือการอโหสิกรรมยอมรับชะตากรรมประพฤติตนเป็นคนดี หลังจากที่ผมขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินถัดจากศาลแม่นาคมาชมคลองพระโขนงในปัจจุบันพร้อมปล่อยปลาทำบุญกันหน่อยครับ คลองพระโขนงแห่งนี้นะครับถูกขุดขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 3 เป็นคลองที่เก่าแก่เป็นอย่างมากเลยเราจะเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่สองฝั่งมองไปแล้วนะครับบรรยากาศวังเวงอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากที่ผมทำบุญขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไปเที่ยวต่อดีกว่า เดินทางมาจากเขตพระโขนงมาที่เขตประเวศนี้นะครับก็มาถึงโครงการป่าในกรุงโอ้โหเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางเมืองหลวงนะครับสวยงามแบบนี้นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ป่าในกรุงเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในที่ดินของปตท.โดยการนำพื้นที่รกร้างกว่า 12 ไร่บนถนนสุขาภิบาล 2 เขตประเวศพลิกฟื้นขึ้นโดยจัดสรรสัดส่วนที่ดิน 75% เป็นพื้นที่ปลูกป่านิเวศที่สมบูรณ์รวมถึงจำลองป่ากรุงเทพมหานครในอดีตที่มีความหลากหลายของพันไม้ดั้งเดิมและพันไม้ที่หายากกว่า 250 ชนิดเป็นพื้นที่แหล่งน้ำ 10% และพื้นที่อาคารเรียนรู้ 15% ซึ่งก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเพื่อให้ชาวกรุงได้ตระหนักและก็ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนต่อไป สกายวอล์กความยาว 200 เมตรถูกออกแบบให้เราได้เดินชมป่าในกรุงได้อย่างสะดวกสบายมองเห็นวิวสวยๆ และที่เจฟฟรีย์ประทับใจที่สุดเลยนะครับ ที่นี่เห็นจะเป็นเจ้าแห่ง Observatory Tower หรือว่าหอชมวิวนั่นเองครับ เมื่อขึ้นไปดูข้างบนแล้ว เรามองลงมาไม่น่าเชื่อครับ กรุงเทพของเรามีแบบนี้ด้วย เห็นป่าแล้วก็น้ำบวกกับลมเย็นๆสบายๆ ด้วยความสูงถึง 25 เมตร มีการออกแบบเสาให้เป็นเหล็กกลม เพื่อให้ดูกลมกลืนไปกับต้นไม้ที่ยืนต้นในป่า พื้นที่ทางเดินใช้เป็นไม้เทียม สีธรรมชาติ แล้วก็ตัดขอบไม้เป็นแนว ออกแบบทางเดินให้ดูเบาแล้วก็บาง เพื่อให้พรางตัวไปกับพื้นที่ได้อย่างดีเลยครับ ชมธรรมชาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว หิวแล้ว ขอตัวไปรับประทานอาหารร้านดังในย่านนี้กันหน่อยครับ ถึงแล้วนะครับภัตตาคารมังกรหลวงร้านดังในย่านบางนานะครับ ร้านนี้ก็เหมาะกับครอบครัวประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาวันเสาร์เนี่ยแนะนำว่าให้จองนิดนึงดีกว่า เพราะว่ามีทัวร์มาลงเนี่ยคนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งเอานะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินอร่อยๆกันครับ ภัตตาคารมังกรหลวงภายในตกแต่งอย่างหรูหรา เน้นบรรยากาศแบบจีนโบราณ ในร้านจะเน้นเป็นสีโทนแดงทั้งผ้าปูโต๊ะผ้าม่าน วัสดุที่ใช้ตกแต่งส่วนใหญ่ก็เป็นไม้นะครับ พื้นที่กว้างขวางสะดวกสบาย มีฉากกั้นเป็นสัดส่วน มีให้เลือกนั่งนะครับ ทั้งแบบห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องส่วนตัว แบบห้องโถงรวม เลือกตามสบายเลยครับ ที่นี่วิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะครับลอยฟ้ามาเสิร์ฟเลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะครับ เพราะว่าที่นี่มีพื้นที่ใหญ่มาก พนักงานเสิร์ฟของเขาเนี่ยใช้โรลเลอร์สเก็ตกันเลยครับ พังพังท่านผู้ชมครับเป็นไงครับน่าทานไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดีกว่าว่าเมนูข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับเป็นอบพันธมิตร น่ากินมากเลย แล้วก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะขาปูนะครับ แล้วก็อันนี้ เต้าหู้เศรษฐีที น่ากินไหม แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นปูผัดพริกไทยดำครับ โอ้โห นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั้นนะครับสำหรับเมนูที่นี่น่าทานสุดๆ โอ้โห อิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงามแบบนี้ไม่ต้องบินไปถึงเมืองจีนนะครับ กรุงเทพของเราก็มีเช่นกันนะครับเอาละครับ เช่นเคยมาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้นะครับ มีคำถามว่าวัดมหาบุตรนะครับ อยู่ติดกับคลองอะไร ระหว่าง 1 คลองแสนแสบหรือว่า 2 นะครับ คลองพระโขนงทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะครับที่ Facebook Bangkok Smile 2018 หรือว่าถ้าอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับทำได้เช่นกันนะครับ ที่เดียวกันเลย Bangkok Smile 2018 ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลย คราวหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน ติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บิน